สี่พฤติกรรมที่ทำให้เราเสพติดน้ำตาลและอ้วนแบบไม่รู้ตัวค่ะ สวัสดีค่ะหมอออน DrOrn Lclinic อยากรู้อะไรก็ถามหมอมาได้เลยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง สี่ พฤติกรรมค่ะ ที่เพื่อนๆอาจจะนึกไม่ถึงเลยค่ะ แต่ทำให้เราอยากกินน้ำตาลค่ะ และทำให้เราอ้วนแบบไม่รู้ตัว อันดับแรกเลยนะคะ การดื่มน้ำน้อยค่ะ สงสัยใช่ไหมดื่มน้อยอยู่แล้วทำไมถึงอ้วนอีก จริงๆน้ำที่เราพูดถึงนั่นก็คือน้ำเปล่านะคะ ตัวน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ มีความจำเป็นมากๆเลย โดยเฉพาะเวลาที่ร่างกายเราต้องการพลังงาน เขาจะเป็นตัวสำคัญในการสลายไกลโคเจน เพื่อออกมาเป็นกลูโคสให้เราได้มีพลังงานนะคะ แต่ถ้าดื่มน้ำน้อยเกินไป มันสลายตัวที่เราเก็บไว้มาใช้งานไม่ได้ ดังนั้นทำไงคะ ร่างกายมันก็ต้องส่งสัญญาณให้เรากินเพิ่มค่ะ เราก็อยากจะไปกินของหวานน้ำหวานเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยก็จะทำให้เราอ้วน เพราะว่ากินเพิ่มโดยที่ไม่ได้เอาอันเดิมออกมาใช้ค่ะ ดังนั้นแนะนำเลยนะคะ อย่างน้อยใครอยากจะกินน้ำให้ลดน้ำหนักก่อนกินอาหารครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ย้ำนะคะว่าก่อนกินอาหารครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่กินไปจิบน้ำไปนะคะ เพราะตัวนี้จะทำให้ไปเจือจางน้ำย่อยและทำให้การย่อยไม่ดีอ้วนขึ้นอีกค่ะ สองภาวะเครียดนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ภาวะเครียดนะคะ แน่นอนค่ะ ยิ่งเครียดยิ่งอยากกินของหวานนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรากินของหวานมันจะส่งภาวะต่อร่างกายเราสองอันค่ะหนึ่งเลยภาวะด้านอารมณ์เหมือนกับทำให้เราหลบหนีออกไปจากภาวะเครียดได้ทันทีนะคะ ส่วนสองค่ะ พอกินของหวานเข้าไปปุ๊บร่างกายมันจะหลั่งโดปามีน โดปามีนอันนี้คือสารสื่อประสาทแห่งความสุขค่ะ ร่างกายก็จะรู้สึกโอ้โห happy ขึ้นทันทีนะคะ แต่ว่ามันให้ผลแค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ พอหมดฤทธิ์ปุ๊บเราก็อยากจะกินอีก ยิ่งเครียดยิ่งกินอันนี้ไม่ดีนะคะ ดังนั้นต้องไปพิจารณาลดความเครียดจะดีกว่าค่ะ หากิจกรรมทำออกกำลังกายค่ะ สาม ค่ะ การกินคาร์โบไฮเดรตที่เยอะเกินไปค่ะ คาร์โบไฮเดรตที่พูดถึงเนี่ยค่ะ หนึ่ง ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีเส้นใยอย่างเช่นพวกในผักนะคะ ตัวนี้ทานไปเลยค่ะ ยังไงก็ไม่อ้วน แต่สองคือ starch ค่ะ พวกนี้เป็นแบบแป้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมันหวาน มันฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพวก grain อ่าสาย healthy จะกินบ่อย พวกแกรโนล่าอย่างเงี้ยค่ะ พวกที่มีข้าวโอ๊ต หรือพวก bean ที่เป็นน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ ถามว่าพวกนี้ทานบ่อยๆก็อ้วนได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการทาน starch ที่มันเยอะเกินไป ร่างกายจะสามารถดื้อต่ออินซูลินได้ มีภาวะคล้ายกับการเป็นเบาหวานนะคะ คือหมายความว่าร่างกายมีน้ำตาลในเลือดแต่เอาไปใช้ไม่ได้ ในเซลล์ก็ขาดน้ำตาล เราเลยอยากจะกินของหวาน แต่ร่างกายก็เอาไปใช้ไม่ได้ เซลล์ก็ขาดอยู่นั่นแหละค่ะ ดังนั้นมันก็จะเป็นวงจรที่ทำให้เราอ้วนและอยากกินน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ สี่ ระบบย่อยที่มีปัญหาค่ะ เราจะคิดว่ามนุษย์เราสามารถกินทุกอย่างได้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอาหารทุกอย่างไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ ให้สังเกตค่ะว่าเวลาเรากินอะไรเข้าไปแล้วท้องอืดท้องบวมย่อยไม่ค่อยได้ค่ะ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะคะ processed food คืออาหารที่ผ่านกระบวนการเยอะ รวมถึง refined food พวกแป้งขัดขาวต่างๆค่ะ ตัวนี้มักจะกินเข้าไปแล้วท้องอืดเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ไปส่งเสริมให้ยีสต์ในลำไส้ของเราเจริญเติบโต พอยีสต์เติบโต แน่นอนโปรไบโอติกคือแบคทีเรียดีของเราก็จะลดลงนะคะ แล้วแบคทีเรียดีตัวนี้ล่ะค่ะ พอลดลงมันจะทำให้เรายิ่งอยากกินน้ำหวานเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วแน่นอนค่ะ การย่อยก็ไม่ค่อยดีค่ะ ความอ้วนก็จะตามมานะคะ ดังนั้นเราควรที่จะต้องกินอาหารที่ผ่านการหมักเปรี้ยว ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต คีเฟอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกนัตโตะ รวมถึงพวกกิมจิ หรือแม้แต่ส้มผักเสี้ยนบ้านเรานี่ค่ะ ก็จะทำให้ลำไส้ของคุณแข็งแรงแล้วก็จะไม่ค่อยอยากกินน้ำตาล แล้วก็จะทำให้เราผอมด้วยค่ะ สามารถพบความรู้ดีๆแบบนี้กับหมอออนได้นะคะ ที่ช่อง DrOrn Lclinic ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ